บ้านที่เราจะพามาดูในวันนี้ครับเป็นแบบบ้านที่ใครหลายคนเนี่ยสอบถามเข้ามากันเยอะมากนะครับโมเดิร์นจะเป็นอีกหนึ่งสไตล์ที่ได้รับความนิยมมากๆเลยแหละในช่วงเวลานี้นะครับด้วยรูปทรงของเขานะครับก็จะถูกหยิบจับจากรูปทรงเลขาคณิตจะเห็นว่าบ้านหลังนี้เนี่ยลักษณะของเขานะจะเน้นเรื่องของพื้นที่ใช้สอยเป็นหลักนะครับรวมแล้วนะครับพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่266 ตารางเมตรได้4ห้องนอน5ห้องน้ำมีห้องโถงรับแขกห้องครัวมาพร้อมกับโซนทานอาหารมีขนาดแปลนอยู่ที่ 17.5 เมตรลึกลงไป 9.5 เมตรครับใช้รหัสแบบ 2BR 21056 ราคาตอนทำสัญญานะตอนนั้นอยู่ที่ 4.1 ล้านบาทครับซึ่งพื้นที่ที่ดินของเขานะครับจะเป็นลักษณะของแนวยาวหน้าบ้านของเขาเนี่ยจะติดกับกำแพงแบบนี้เลยนะครับโดยบริเวณรอบบ้านนะครับเรามีการออกแบบเรื่องของไฟให้ด้วยนะครับก็คือมีทั้งชั้นบนและก็ชั้นล่างนะครับเป็นลักษณะของไฟ up and down นะครับในช่วงเวลากลางคืนเนี่ยนอกจากบ้านมันจะไม่มืดแล้วนะครับส่วนหนึ่งก็จะช่วยให้คนที่อยู่อาศัยรู้สึกปลอดภัยด้วย งานตกแต่งที่เห็นชัดๆเลยก็คือจะเป็นเหล็กดำนะครับเป็นลักษณะของเหล็กกล่องสีดำนะครับมีหินทรายไม้ฝานะครับเรื่องของสีบ้านเองก็ดูแล้วไม่ได้ฉูดฉาดจนเกินไปนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นสามารถมาปรับเปลี่ยนหน้างานได้หรือในขั้นตอนการออกแบบก็ได้เช่นกันนะครับเข้ามาภายในตัวบ้านหลักๆที่เห็นเลยก็คือการแบ่ง partition พื้นที่การใช้งานมีสัดส่วนอย่างชัดเจนนะครับและการเลือกใช้กระจกที่ทำให้ตัวบ้านสีขาวแบบนี้มีความโปร่งโล่งสบายเวลาเราใช้งานตรงนี้ก็จะไม่อึดอัดด้วยนะครับในช่วงตอนกลางวันแทบจะไม่ต้องเปิดไฟเลยนะครับแต่ว่าต้องแลกมาด้วยเรื่องของความร้อนนะครับในอนาคตอาจจะติดตั้งผ้าม่านหรือเครื่องปรับอากาศนะครับในตรงนี้มันก็จะช่วยเรื่องของความร้อนในพื้นที่การใช้งานของเราได้นะครับพื้นที่ห้องน้ำของเขาก็จะออกไปในแนวของ luxury นิดๆนะครับดูจากลายกระเบื้องคิ้วสแตนเลสสีทองนะครับที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับสุขภัณฑ์ต่างๆก็สามารถเลือกได้ที่ Home Pro นะครับฟังก์ชันพื้นฐานก็มีมาให้ครบครับพร้อมใช้งานทุกฟังก์ชันนะครับ พื้นที่ใต้บันไดส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นก็จะเป็นห้องเก็บของนะครับ ส่วนต่อมาจะเป็นพื้นที่ของห้องครัว ลักษณะจะเป็นครัวแบบตัวยูนะครับ มีพื้นที่การทำครัวค่อนข้างเยอะ ทำอาหารได้แบบจริงจังนะครับ แล้วไม่ต้องกังวลเรื่องของกลิ่นด้วยนะครับ เพราะว่าเราติดตั้งฮูดดูดควันมาให้เรียบร้อยแล้ว เวลาเราทำครัวเสร็จก็สามารถนั่งทานอาหารในห้องตรงนี้ได้เลย นอกจากห้องครัวจะเป็นครัวทานอาหาร และมีโซนทานอาหารแล้วนะครับ ก็จะมีห้องน้ำรวมที่ถูกออกแบบมาสำหรับในห้องครัวเวลาเราใช้งานตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งห้องน้ำตรงนี้นะครับ มีประตูเข้าออกถึง 2 บาน สามารถเข้า1ทางได้ก็คือเป็นทางจากห้องครัวนะครับ และประตูอีกหนึ่งทางสามารถเข้าจากภายนอกตัวบ้าน ประตูทางเข้าที่2นะครับก็จะเป็นประตูที่เขาเรียกว่าเป็นประตูที่รองรับอาจจะทำกิจกรรมนอกบ้าน เหมือนว่าเรามีห้องน้ำใช้งานภายนอกตัวบ้าน แต่ว่าโซนนี้นะครับก็มีประตูของซักล้างอีก1ประตูนะครับเท่ากับว่าประตูที่สามารถออกจากห้องครัวเนี่ยมีถึง2ประตูนะก็สามารถออกได้เหมือนกันนะครับก็คือจากห้องน้ำและประตูของซักล้างตรงนี้นะครับเรากลับมาที่ภายในตัวบ้านนะครับจะมาพูดถึงเรื่องของบันได ตัวบันไดของเราจะใช้วัสดุปิดผิวเป็นกระเบื้องยาง SPC นะครับซึ่งลูกค้าเองก็เลือกเป็นแบบลายไม้นะครับหลักๆเลยก็คือเขาจะช่วยในเรื่องของผิวสัมผัสในช่วงฤดูหนาวนะครับเวลาเราเหยียบลงไปพื้นตรงนี้มันจะไม่เย็นถ้าเทียบกับพื้นแบบกระเบื้องนะครับ แต่เวลาเราใช้งานนะครับใครที่ใส่ถุงเท้าต้องระมัดระวังด้วยนะครับอาจจะลื่นได้ ตัวบันไดก็มาพร้อมกับราวจับเหล็กด้ามนะบริเวณด้านบนก็มีโคมไฟที่เป็นบริเวณของโถงบันไดด้วยนะครับช่วงตอนกลางวันเนี่ยช่องแสงตรงนี้ก็รับแสงได้ดีเลยแหละนะครับในชั้นนี้ก็มีถึง3ห้องนอนนะครับเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูห้องนอน2ห้องฝั่งนี้ที่ติดกับบันไดก่อนห้องแรกของเขาจะเน้นใช้ในโทนสีขาวควันบุหรี่นะครับเวลาที่มีแสงจากภายนอกผ่านเข้ามากระทบภายในตัวห้องนะครับตรงนี้ก็จะสว่างมากแล้วจะได้ความสบายตาเวลาเรามองเวลาเราใช้งานด้วยและที่สำคัญเขามีห้องน้ำใช้งานภายในตัวห้องนอนด้วยนะครับซึ่งปกติห้องนอนเล็กแบบนี้เนี่ยที่ไม่ใช่ห้องนอนหลักเขาจะใช้เป็นแบบห้องน้ำรวมโทนสีของห้องน้ำเขาก็จะใช้เป็นแบบสีขาวตัดด้วยคิ้วสีทองนะครับมีความ luxury นิดๆอีกหนึ่งห้องนอนก็จะคล้ายๆกันนะครับเรื่องของการออกแบบสีที่ใช้นะครับตัวประตูห้องก็ใช้เป็นแบบบานแขวนนะครับมีห้องน้ำใช้งานภายในตัวห้องนอนเหมือนกันนะในห้องนี้จะออกไปในโทนสีดำลายหินอ่อนนะครับตัดด้วยคิ้วทอง ส่วนสุดท้ายจะเป็นห้องนอนหลักครับห้องนี้จะมีหลายสัดส่วนนิดนึงนะยังไงให้ทุกคนดูตามแปลนไปพร้อมกับผมแล้วกันนะครับส่วนแรกนะครับอาจจะเป็นโซนนั่งเล่นโซนดูหนังทำกิจกรรมกับครอบครัวได้หรือจะใช้นอนพักผ่อนก็ได้นะครับส่วนต่อมาจะเป็นโซนผมคิดว่าน่าจะเป็นโซนของห้องพระครับไม่ได้มีขนาดที่ใหญ่มากพื้นที่โดยปกติแล้วเราจะไม่ได้ออกแบบให้มันกว้างมากนะครับส่วนต่อมาผมเรียกว่าเป็น walk-in closet ครับแล้วแต่การใช้งานเพราะว่าโซนนี้เนี่ยพอเข้ามาแล้วจะเป็นโถงโล่งๆนะซึ่งโซนนี้นะครับจะเป็นโซนที่เชื่อมไปถึงห้องน้ำใช้งานภายในตัวห้องนอนเลยนะครับ ห้องน้ำห้องนี้เนี่ยผมจะเรียกว่าห้องน้ำ Master Bathroom แล้วกันนะครับซึ่งเป็นห้องน้ำที่ใหญ่ที่สุดนะติดตั้งอ่างแช่เรียบร้อยมีจุดที่สามารถยืนอาบด้วยนะครับสามารถใช้งานอ่างได้ด้วยวางของได้แบบจุกๆเลยนะทุกคน ทั้งหมดนี้ก็เป็นบ้านในสไตล์โมเดิร์นนะครับ พื้นที่ 266 ตารางเมตร ราคาก่อสร้างอยู่ที่ 4 ล้านบาทนะครับ ในตอนหน้าครับ เราจะพาทุกคนไปดูบ้านแบบไหนสไตล์อะไร หรืองาน built-in แบบไหน กดติดตามช่องของเราไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องบ้านรักนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ